ผมธนาจากเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงเก่าครับ ใช่คุณเอกพลไหมครับ
ใช่แล้วโทรหาใครอ่ะ
จากการตรวจสอบคุณทำธุรกิจผิดกฎหมาย รบกวนให้การกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
ว่าไงนะครับคุณตำรวจ
สนใจกู้เงินเหรอครับ
ผมสนใจกู้สองหมื่นต้องทำไงบ้าง
มันต้องมีค่าเปิดระบบนะครับสามร้อยบาท
นี่คิดจะโกงผมเหรอ
พอดีคุณลูกค้ามียอดค้างจากบัตรเครดิต
สักครู่นะคะ ขอจัดการทางนี้ก่อน
อ่าใช่ครับ เออทำเป็นฉลาดอย่าให้หลอกได้แล้วกัน
ไงไว้มาร์คเหยื่อไม่ติดเบ็ดอีกแล้วเหรอ
เออแม่งรู้มาก
เดี๋ยวฉันจะทำให้ดูว่ามืออาชีพเขาทำยังไง
งั้นฉันไปพักก่อนละกันขอโชคดี
ครับ ผมเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และผมกำลังออกปฏิบัติการล่าเหยื่อ สำนักงานปฏิบัติการของผมออกจะกิ๊กก๊อกไปหน่อย แต่ฝีมือของผมบอกเลยระดับโปร
อ๋อเหรอ
สวัสดีครับ ใช่คุณเอกพลไหมครับ และนี่คือเหยื่อรายแรกของวันนี้
เออใช่แล้วโทรหาใครอ่ะ
ตาลุงนี่ ถ้าทางจะเอาเรื่องเดี๋ยวฉันจะหลอกให้หมดตัวเลย <coughs> ผมชนินบินโฉบติดต่อมาจากไฟ พี เอ็ม เพื่อแจ้งรางวัลให้แก่ผู้โชคดีครับผม
ไอ้พวกคอลเซ็นเตอร์นึกว่าฉันไม่รู้ทันแกเหรอ หารางวัลอะไรนะ
คุณได้ลงทะเบียนร่วมสนุกอะไรไว้ไหมครับ
ลุงลงไว้เยอะเลยแล้วได้รางวัลอะไรล่ะ
อ่าคุณลุงจะได้รับรางวัลเป็นเงินหนึ่งแสนบาทครับ
หาอะไรนะหนึ่งแสนบาท
คุณลุงจะพูดเสียงดังไปไหนเนี่ย เอ่อใช่ครับ ตกลงคุณลุงจะรับไหม
สนใจครับสนใจ
อ่า คุณลุงช่วยโหลดแอปนี้ให้ผมหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไปให้
ทำแล้วครับแล้วทำไมต่อ
อ่า คุณลุงเห็นลิงก์แล้วใช่ไหมครับ กดคลิกเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยครับ อ่า คุณลุงครับ คุณลุง ฮัลโหล
ฮัลโหลแล้วนี่ใครล่ะ
อ่า ผมเจ้าหน้าที่ธนินไงครับ ผมแจ้งไปแล้วนะ
อ้าวเหรอแล้วโทรมาทำไมล่ะ
อ่า นี่ใช่คุณลุงเอกพลไหมครับ
ใช่แล้วคุณโทรมาหาใคร
เอ่อ ก็ผมโทรมาหาคุณลุงไงครับ
แล้วโทรมาหาฉันทำไมแกเป็นใคร
โอ้ย ก็ผมบอกแล้วไงครับว่าเจ้าหน้าที่ธนินติดต่อมาให้คุณลุงรับรางวัลไงครับ
เอาเหรอ ลุงได้รางวัลเหรอจากไหนล่ะ
จาก ไฟว์ พี เอ็ม ที่คุณลุงมาร่วมสนุกกับเราไงครับ
เท่าไหร่ล่ะ แล้วรางวัลอะไร
ตั้งใจฟังนะครับ คุณลุงได้เงินจากเราหนึ่งแสนบาท เพียงแค่คุณลุงโหลดแอปที่ผมส่งไป ส่วนเงินรางวัลเดี๋ยวผมจะโอนเข้าบัญชีให้อีกที
แล้วทำไมต้องติดตั้งแอปอ่ะ โอนมาเลยไม่ได้หรือไง
รู้มากนะหน้าตาแก่ ไม่ได้ครับ คุณลุงต้องลงทะเบียนจากทางเราก่อนนะ
อ้าว ไหนว่าฉันลงทะเบียนไปแล้วไง
ใช่ครับ แต่คุณลุงต้องลงทะเบียนรับรางวัล
ยุ่งยากจัง
แล้วจะเอาไหมครับ
เอาเอาครับ แล้วจะทำยังไงล่ะ
เริ่มจากคุณลุงโหลดแอปที่ทางเราส่งไปก่อนครับ
ยังไงนะ ขออีกที
เอาวะ อดทนหน่อย คนแก่คงไม่รู้เรื่องอะไรหรอก โอเคครับลุง เดี๋ยวผมจะบอกขั้นตอนอีกทีนะ เริ่มจาก
นี่แกเป็นใคร แล้วโทรหาใคร
โอ้ยแก่แล้วเรื่องก็ไปหาหมอ โอ้ย โอ้ย รายแรกก็เป็นอย่างนี้ซะแล้ว
อุ้ย ไอ้พวกมิจฉาชีพหลอกฉันไม่ได้หรอก
เบอร์ต่อไปดีกว่า
สวัสดีค่ะ
ว้าว ผู้หญิงซะด้วยอ่าสวัสดีครับ ใช่คุณปีใหม่หรือเปล่าครับ
แล้วคุณโทรหาใครล่ะคะ
เอ่อผมธนาจากเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงเก่าครับ
ค่ะ ว่าไงคะ
พอดีคุณลูกค้ามียอดค้างจากบัตรเครดิตที่ลงท้ายด้วยหมายเลข สี่สี่สามแปด จำนวน หกหมื่น บาทนะครับ
ว่าไงนะคะ มียอดค้างชำระ หกหมื่น บาท
ใช่ครับ ตรวจสอบแล้วถูกรูดซื้อกระเป๋าจากช็อปวิตตุง เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม เป็นยอดของเดือนเก่าครับ
เดี๋ยวนะคะ มันเป็นชื่อฉันจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ยืนยันแล้วว่าเป็นของคุณปีใหม่จริงๆ ฮัลโหลครับ คุณปีใหม่ครับ
แก แกเอาบัตรของฉันไปรูดซื้อของให้เมียน้อยใช่ไหม แกยอมรับมาซะดีๆเลยนะ บัตรนั่นมันอยู่กับแกอะ
เฮ้ย อะไรวะ
มันนี่มันนี่ บอกมาเลยนะ ว่าเอาบัตรฉันไปซื้อกระเป๋าให้ใคร
ผมไม่รู้เรื่องนะ ใครบอกคุณ
หืม สักครู่นะคะ ขอจัดการทางนี้ก่อน
เออเดี๋ยวก่อนครับคุณปีใหม่ครับ มาคุยเรื่องค่าชำระก่อนครับฮัลโหล
ไอ้แก่ก็ยังไม่เลิกกับมันใช่ไหม
ไม่ใช่นะเว้ย ฟังก่อนสิ
รอสักครู่นะคะคุณธนา สารภาพมาซะไม่งั้นแกโดนแน่
โอ้ย โอ้ย บ้าจริงเลย เสียเวลาว่ะ วันนี้จะได้สักลายไหมเนี่ย เอาคนนี้แล้วกัน
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
เสียงผู้หญิงซะด้วยเออสวัสดีครับ ผมธนนท์จนปัญญาครับ
ค่ะ ยังไงเหรอคะ
ผมเจ้าหน้าที่แอปช้อปปิ้งออนไลน์ที่คุณลงทะเบียนติดต่องานไว้ครับ
อ๋อ เหรอคะ ฉันลงไว้ตอนไหนนะ
เสียงคุณเพราะจังเลย ใช่คุณบางนาไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่ทราบว่าพี่ธนนท์จะโทรมาแจ้งเรื่องผลสมัครงานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือว่า <coughs> ตอนนี้ทางทีมเราตกลงกันว่าจะรับน้องเข้าร่วมทีมครับ
แล้วไม่ทราบว่าหนูต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็
หมายถึงหนูต้องทำยังไงถึงจะเข้าไปอยู่ในใจพี่ธนนท์ได้ล่ะคะ
อุ๊ยจะจีบพี่เหรอครับ
อืม แล้วพี่อะโสดหรือเปล่าคะ
อ๋อโสดครับ แต่ตอนนี้พี่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่อะครับ
อืม สละเวลามาคุยกับหนูสักห้านาทีไม่ได้หรอคะ
อ๋อได้ครับ มาเลย พี่มีเวลาให้น้องเต็มที่
พี่ธนนท์น่ะเป็นคนที่ไหนหรอคะ
อ๋อพี่เป็นคนกรุงเทพนี่แหละครับ
แล้วไม่สนใจเป็นคนในใจของบางนามั้งหรอ
เสียงหวานแบบนี้อยากเจอตัวจริงจังเลยครับ
อืม หนูขอเป็นวิดีโอคอลก่อนได้ไหมคะ
เอ่อ ตอนนี้พี่ไม่สะดวกครับ ขอเป็นแบบแลกรูปได้ไหมอ่ะ
จะดีเหรอคะ พอดีว่าหนูเพิ่งตื่นน่ะหน้าโทรมมากๆเลย
แบบไหนก็ได้ครับ พี่ชอบผู้หญิงหน้าสด
ได้เลย งั้นบางนา add ไลน์ไปในเบอร์นี้เลยนะ
อ๋อเดี๋ยวพี่ add ไลน์น้องไปดีกว่าครับ เบอร์นี้ใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ รีบๆ add มานะ บางนาจะรอ
หน้าทงหน้าที่เอาไว้ก่อนแล้วกัน ทำตามหัวใจก่อนดีกว่า ใช้รูปแมวซะด้วย ตัวจริงจะเป็นยังไงนะ ทักไปก่อนดีกว่า สวัสดีครับ ขอดูรูปหน่อยสิ มาแล้วอย่างนี้ต้องบล็อกสถานเดียว ไม่น่าไปหลงเสียงมันเลย จะเลิกงานอยู่แล้วต้องหลอกใครไม่ได้เลย แถมยังถูกกระเทยหลอกอีก ลองอีกสักสองรายแล้วกัน
ก็บอกว่าไม่ใช่ไง แล้วปีใหม่ไปฟังมาจากไหน
ก็ธนาคารเขาโทรมาสิ ใครโทรมา เมียน้อยแกใช่ไหม นี่มันเบอร์ธนาคารนี่ นั่นไง เขาต้องโทรมาบอกแน่เลยว่าแกเอาบัตรฉันไม่ใช้อ่ะ
นี่มันเบอร์เดียวกันใช่ไหม เห็นหรือเปล่า แอปมันก็บอกอยู่ว่ามันคือมิจฉาชีพ
มิจฉาชีพเหรอ ดูยังไงอะ
ก็มาเป็นแอปเช็คเบอร์แปลกอะเห็นเปล่ามันขึ้นอยู่ว่าเป็นมิจฉาชีพ
แต่เมื่อกี้เขาบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารนะ
อ่ะ เดี๋ยวพิสูจน์ให้ดู ฮัลโหล สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจโทชาคอนจากสถานีตำรวจบ้านบ่อเมาครับ
ว่าไงนะครับคุณตำรวจ โทรมาทำไมหรอครับ
เอ่อ ขอสายคุณกิตติพลหน่อยครับ
เฮ้ย มันรู้ชื่อเราด้วยเหรอ
จากการตรวจสอบคุณทำธุรกิจผิดกฎหมาย รบกวนให้การกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
จะมาแอบอ้างว่าเป็นตำรวจไม่ได้นะครับ ระวังจะถูกจับเอา
ถูกจับอะไรครับ ผมมาตำรวจจริง แล้วคุณน่ะเป็นใคร
นี่คุณดูยศไม่ดูชื่อเลยเหรอครับ ผมพันตำรวจเอกกิติพลสุดหล่อไงครับ โทรมาก็ดีเลย ฉันกำลังตามหาตัวแกเลย ไอ้แก๊งมิจฉาชีพ
มันจะจับเราเปล่าวะเนี่ย
อุ๊ย รีบวางไปเลยอะ
<laughs> แผนสูงนะกิจเขายังไม่ทันได้ด่ามันเลย
แล้วอย่างเงี้ยผมจะถูกจับข้อหาแอบอ้างว่าเป็นตำรวจไหมเนี่ย
มิจฉาชีพไม่กล้าแจ้งความหรอก
เดี๋ยว เมื่อกี้ปีใหม่ขอโทษผมหรือยัง ที่เข้าใจผมผิดอ่ะ
โอ้ยไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกนี้นะ
เดี๋ยว เดี๋ยวที่ปีใหม่ ปีใหม่ ดีนะ ที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์มาโทรมาอีกรอบ ไม่งั้นฉันซวยแน่ๆ
สวัสดีครับ ที่นี่ปล่อยเงินกู้ใช่ไหมครับ เห็นส่งมาในข้อความผม
ครับครับครับใช่ครับ สนใจกู้เงินเหรอครับ
ใช่ครับ ผมสนใจกู้สองหมื่นต้องทำไงบ้าง
คุณลูกค้าต้องการทำรายการกับเราใช่ไหมครับ มันต้องมีค่าเปิดระบบนะครับสามร้อยบาท
หักไปเลยไม่ได้หรอครับ นี่คิดจะโกงผมเหรอ
ไม่โกงแน่นอนครับ คุณลูกค้าส่งบัตรประชาชนมาให้ผมนะครับ พร้อมเงินเปิดระบบ ส่งมาทางไลน์เลยนะครับ ผมรออ่านอยู่
เออแต่ผมไม่มีเงินสามร้อยเลยอะครับ พี่ช่วยผมก่อนได้ไหม
ไม่ได้ครับ ทางเราไม่มีนโยบายออกเงินให้ลูกค้าก่อน
คือผมมีวงเงินในบัตรกดเงินสดที่ค้างจ่ายอยู่ ถ้าผมเอาเงินพันหนึ่งไปจ่ายมันได้ ผมก็จะสามารถกดมาได้หมื่นหนึ่ง แต่ว่าผมก็ไม่พอใช้อยู่ดีอะครับ
ครับ แล้ว
งั้นผมขอกู้เงินมาก่อนพันหนึ่งได้ไหมครับ ผมจะได้โยกเงินในบัตรกดเงินสดมาให้พี่ไงครับ
ไม่ได้ครับ ทางเราไม่มีนโยบายออกเงินให้ลูกค้าก่อน
แล้วผมจะเอาเงินที่ไหนล่ะครับทีนี้ ให้ผมกู้เถอะนะครับ ผมยอมจ่ายค่าเปิดระบบพันหนึ่งเลยก็ได้ แต่ขอให้ผมก่อนนะครับ
โอเคครับ ผมโอนให้คุณก่อนก็ได้ แต่คุณต้องจ่ายค่าเปิดระบบเป็น สามพัน บาทนะครับ
ได้สิครับ สามพัน ก็ได้ แต่มากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าผมไม่มีเงินใช้แล้ว
โอเคครับ ได้ เดี๋ยวผมจะโอนให้คุณก่อน ส่งเลขบัญชีมานะครับ เอาวะ โอนไปให้มันก่อน ดูท่าทางมันน่าจะโง่ โทรมาหาเราเอง
เงินเข้าแล้วครับ เดี๋ยวยังไงผมไปกดให้
โอเคครับ กดมาแล้วบอกด้วยนะครับ แล้วรีบโอนคืนมาด้วย ทำไมมันนานจังวะ ขอบคุณนะ สำหรับเงินหนึ่งพันไอ้โง่ โอ๊ย โอ๊ย ไม่ทำแล้วเว้ย ขอลาออกจากการเป็นมิจฉาชีพ
เป็นไงวันนี้หมานไหม
หมานั่นเลยแหละ เสียลูกไปตั้งพันหนึ่ง ไม่ทำแล้วเว้ย
คนสมัยนี้มันน่ากลัวจริงๆเลยหลอกอย่างมิจฉาชีพ